สวัสดีครับพี่น้องครับ มาหาเบิ่งหม่องดักหนูครับ ไปดักหนูกันครับ แต่บ่มีแม่พี่น้อง บ้านนี้บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีแต่อ้อยกับมัน ในอ้อยมันก็เป็นหิน เป็นหินแห่แบบนี้ครับ หินลูกรังบ้าน โอ้ หนูมันกลนมาเข้าแล้ว บ่มีทางจักหน่อยเลย
เข้าไปมันเป็นจั่งใด ก็ว่าบ่มี เขาห้อยก็ห้อยมันกัด ห้อยมันเคี้ยวนี่ เข้าไปในนั้น
แต่มันปักไอ้หลักลงได้บ่ล่ะ
ปักไว้ดอกแบบนี้
มันปักบ่ได้เด้น่ะ
โอ้ ยาฆ่าหญ้าแน่นอนเลย
โอ้ย กูมันสิตายจังซี่เนาะ น้ำมันเกาะเนาะ
ก่อนเขามาหาตัดอ้อยรับจ้างแถว
การแถวนั้นหนูหลายเนาะ
แถวลพบุรี แถวว่าหนูหลายแล้ว
หนูอยู่นี่ ดินมันดีโพด
ถ้ามันมีหนูมันต้องกัดอ้อยแล้ว
หนูบ้าเลย มันเอาแข้วกัดดิน มันเอาตีนมันตะกุยกัด
บ่ ถ้ามันมีหนูมันต้องกัดอ้อยแล้ว
งั้นมันก็มีรอยกัดอ้อยแล้ว
อันนี้บ่มีผู้ใดบายอ้อยเลยปะ มีบ่ไอ้หมัก มีฮอยบายบ่
โอ้ มีอยู่ มีอยู่นะมาร์ค
โอ้
ขุยติดวะ ขุยนี่มันติดเลย เนี่ยทางมันน่ะเป็นอะไรเลยเนี่ย เนี่ยทางมันน่ะ
แม่นบ่ล่ะ แม่นทางหนูสิงบ่ บ่ทางหนูสิงหรือทางหนูใหญ่อะ บ้า มันก็มีฮอยอยู่นะ ว่าแต่มันบ่ปานใดแหม แนวมันไอ้กว้างบ่เนาะ โอ้ บักเป็นพันๆ ไฮ่เว้ย จักอีไปอยู่แก่ใดเว้ย เออ เลาะนี่ดินนุ่มอยู่ โอ้ย หามึงเอ้ย หินอันนี้ อ๋อ มื่นดีแท้วะ ครับ โอ้ เก็บปากคาบ
สุพรรณ สุพรรณแถวกาญนี่แหละ
อันนี้จังหวัดฉะเชิงเทราเลย
เลาะทางก็บ่คือ ปะ
มันเป็นน้ำ หม่องห้องนี่ก็เป็นน้ำ
ในห้องเป็นน้ำ เอา มันสิบ่อยู่เลาะห้องบ่เลย
น้ำมันบ่อยู่แล้ว
เอ้า กินอ้อยแค้นๆ มันสิบ่อยากกินน้ำนั่นเลย
ไปเบิ่งป้าฟังพุ่นบ่หั่นน่ะ
อ้อยมันเป็นน้ำอยู่แล้ว
โอ้ ก็คือ เอา มันแหดคอแม่นเนาะ
แหดคอ
เอา รถกลับไปพุ่นผู้ดีวะ
ครับ เลยครับ นั่น มันก็ที่เป็นดินแบบเดียวกันนี่ด้วยไอ้หมาก
เขาว่าป้าให้น้ำ
เออ งึดแต่ว่า งึดจังหวัดนี้บ่มีหนูแต่ว่า
ดินที่
เขาเล่นสองมื้อ สามมื้อต่อกันแล้วเนาะ
สองงาน แม่น บ่มีหนู
เงียบ บ่ได้แหบหยังเลย
ของไอ้ที่เจ้าปลูกยังดินยังดีกว่านี้ ยังบ่เห็นเป็นหินจังซี่เด้ อันนี้เป็นหินเพิ่นเฮ็ดได้เฉยอะ อันนั้น
แล้วบ่ได้เฮ็ดหน่อยทำนะครับ แม่นเป็นพันไฮ่พุ่นบ่เนี่ย
พูดแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้เฉยอะ
มันต่อได้แล้วบุเนี่ย แม่นต่อสามเลยนะ
หลายต่อแล้วนะ
ต่อสี่ต่อห้า
ต่อแล้วนะ
ต่อสี่ต่อห้าเลยนะ
ต่อสอง ต่อสอง
เป็นหยังคือว่าสอง
ตัดตอนแรกไปแล้วดิ
อ้าว โอ้ย หากินคนเอ้ย
ก็ดีได้แหละ ห้อยก็ตัดไปเนี่ยตอนแรก เออ
ต่อสาม
สามหมดแล้ว มันเป็น
โอ้ย แต่ตาเหลียวเบิ่งก็ว่ามันไปตามพุ่นแล้ว
ต่อตะไคร้อะ
สองสามแล้วอะ กีฬาก้อน
เออ อ้อยเป็นกออันกอตะไคร้แล้ว
ไปไปไป บ่คือ
ต่อสี่แล้วเขายังว่าตัวปูอ้อยทันแหละ
อุตส่าห์มีเวลาเหลือเนาะ โอ้ย หากินคนเอ้ย
ไปทางไหน
บ่มีละมั้งมื้อนี้ อดกินอีกจักมื้อนึงบ่เป็นหยังดอกวะ เดี๋ยวขับรถกันครับพี่น้องครับ ครับบ่มีหมองดักแล้วพี่น้อง กลับมาหาติดไฟเดียวครับ ขี่ออกมาโลสองโลบ่มีหยัง กลับไปหานอนเล่นรอติดไฟดีกว่า
มันก็หลาย ไปทำวิเชียรทั้งกันกว่า
ไปทางไหน
มันหลายนี่ ขี่ไก่อะ
ขี่ไก่
ทางไหน
เขาเอาไปเล่นหมอลำเขาอีฟ้า เนี่ยทั้ง
วิเชียรเพชรบูรณ์เนี่ย
ไปทั้ง ไก่ปิดปุ๊บเราที่ไปชุนที่รถ
เอารถไปจอดไม่มองรถแบบนี้ ไม่มองจอดเลยละ
แม่น
บ่ไกลเด้ลูกพี่ ย่างมาก็ได้ เอารถไปจอดแล้วย่างขึ้นมาได้อยู่
รถไปจอดไว้หม่องจอดเลย
ไปเห็นแล้วเจ้าเขามาเบิ่งหนูน่ะ
ยังละไป
ไปน่ะ เออ มองพาไปน่ะ
ไกลนั่นน่ะ 100 เมตร
เอาติดกับวัดก็
ถ้าได้ฮอดหรือ เอาฮอดไปแต่ว่า
เอา โอ้ ไปอีตู้ บ้านสร้างมันอีกหน่อยนะ
ไปผัดเนื้อเนาะ
ผัดเนื้อ
หน่อไม้ดอง มันไม่ใช่หน่อไม้ดอง
เนี่ย ผู้ใดซะเนี่ย
แต่พยาบุญ โอ้ แกมาฝากผมไปอยู่ แกบอก
บอกคือว่าเนี่ยตะบุญ
แกบอกฝากกับข้าวไว้ในถังน้ำแข็งเลย
แกไปแล้ว
แกไปแล้วจ้ะ
ไปแล้ว
เอ้า เราเขาเอาไปคั่วกันอย่าง
หน่อไม้ดอง
คั่วแบบเมื่อคืนเดี๋ยวใส่ใบอีตู้เนี่ย
เอาแล้วเนี่ยเขาอยู่ไหน
เนี่ยเรามีอยู่ ไอ้น้องว่าเหลืออยู่
มันมาเดี๋ยวมาจากรู้เหรอ
เอ้า แต่ว่าเนี่ย อันนั้นโลนึงนั่นของพญาบุตร
บอกโบราณกัน ไอ้นอกบ้านไหม
อยู่ตรงนี้บ่ได้อะ
เออ คันเหลือก็ไปหาซื้อ
อำเภอใหญ่อยู่ตรงพี่ เอาคือมีไฟประดับอยู่พุ่นวะ
มีกลุ่มมีอะไรไอ้กำลังอีกคน
เจ๊มันอยู่ใส่เนี่ย
ซื้อไม้ผัดไปกินไป
มองจอดรถไหม
ห้าห่อ
ที่บิ๊ก
ซื้อไม้ผัดกินไป
นี่บ่เดินนี้นะ
เดินน่ะ เดินข้างหน้าน่ะ
ซื้อไข่ไปทอด
วัดแต่เนี่ยราคาวัด ราคาวัด อาบน้ำวัดใจต้องแล้ว
โอ้ ว่าขายมันอยู่นี่ดิ
เท่าไหร่ จะบาท จะบาท
3 บาท 50
นี่คือ 2
3 บาท 50
เอ้า เขาคือเห็น 2 บาท 95
ถ้าแดงตรงนี้มันหลาย เขามาขายหลาย มันลด
เขารับฝากรถพร้อมสิ
รับฝากรถเนี่ย แต่ตามจริงเราจะได้เล่นตรงนี้
แต่ตรงเนี้ย
แต่มันแค่หมู่บ้านเขาเลยไม่ได้ มันก็ไปหากันเท่าไหร่ได้แล้ว
เขาว่ามีกลางติดใกล้เมืองก็จะ
จอดรถครับ มีแต่เสียนดักหนูครับผม บุระ
ตี 4
มื้อนี้บ่ได้ดักนะ
ตี 4 ซะซะ
ครับ ตี 4
จอดรถนอนมื้อแลงครับผม กว้างหม่องสบายแต่มีหม่องอาบน้ำบ่ซั่นล่ะ
อันนี้วัดอะ
วัดอันนี้นะ
เพิ่นให้เข้าบ่ซั่นละ
สัมปทานได้แล้ว
จอดรอถนนเปีย
บ่ เขาจอดติดถนนบ่
แม่น
นี่จอดรอใกล้ไฟนะเอส ไฟประดับนะ
ไฟ ไฟประดับ
ไฟประดับ ก็อย่าเอาใส่ทั้งหมด
เอาเราก็
ได้หรือว่าแต่ผู้จัดเพิ่นก็นั่นมา
อันนี้เราจอดหันหน้าไปหาถนนละ
เพราะกูก็บ่มีปลั๊ก
นู่นน่ะมันเป็นไฟลายทาง ไฟเสานะ ไฟเสา
เอ๊ะ เสาทางหน้าต้องมีปลั๊กแหม
สิเอาติดทางกันบ่
แม่น
ทางมันเสียงดังหรอก
จอดไล่นี่แบบ
เออ เอาบ่ ทิ่มเขาน่ะ กำแพงน่ะ
หน้าทิ่มกำแพงเลยน่ะ
นี่มันออกมาถนน
ไฟเพิ่นเอาแบบแทงเอาตัวไหนเฮ้ย หาปลั๊กได้บ่ต่อ
ต่อส่วนครับ
สาม
เอาเขาเอาลวดแทงกัน
เขาเข็มกัด
เข็มกัดแทง แล้วก็
เขาก็เอาเข็มกัดมาก็ได้
เราก็เอา ผมมีอยู่สายหนึ่งดีกว่า ไม่รู้มันไปไหนแล้ว ที่ผมต่อไว้อะ ที่ผมเด็ดไว้ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ที่ได้ไปต่อไปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ